นี่นะสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่า Greedy Wolf นะฮะก็เพิ่งเข้ามานะในวันนี้เลยนะสำหรับใครที่เปิดแล้วนะฮะก็บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ในสาย Racing นะครับคือบอกเลยว่าเป็นอันดับหนึ่งของ Racing เลยนะเรียกว่าเหมือนเอาทางด้านของเสือดำนะครับมาผสมกับตัวนี้นะครับทำให้ตัวนี้เนี่ยคือขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับของสาย Racing นะในตอนนี้ก็วิธีการหานะฮะก็เข้ามาที่ใน Pet Sanctuary นะครับก็เอาที่ชาร์จมาเนาะแล้วก็มากดนะฮะให้ครบเก้าชาร์จนะครับแล้วก็จะได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้ไปนะครับ นี่นะฮะก็หมดไปก็แบบเกือบ สามพัน เพชรนะครับแต่ว่าคือด้วยความที่มีที่ชาร์จอยู่แล้วนะครับทำให้หมดน้อยกว่าคนอื่นนะครับก็มันดีตรงนี้แหละนะฮะถ้าเกิดว่าเราดองเอ่อตัวชาร์จไปนะครับมันก็จะเราก็จะเสียน้อยลงนะครับนี่นะก็ซื้อไปทีละสามสิบชิ้นนะฮะสามสิบชิ้นก็ห้าร้อยเพชรแล้วนะครับก็เมื่อกี้หมดไปประมาณ หนึ่งพัน กว่าเพชรนะฮะหรือ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเนี่ยแหละนะครับก็ประมาณนี้นะเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะก็จะมีค่าความสัมพันธ์ด้วยนะใน skill ที่สองของทางด้านของ Greedy Wolf นะครับที่จะมาทางด้านของเอ่อ White Impermanence นะครับก็มันจะมีค่าความสัมพันธ์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวต่อมานะฮะเดี๋ยวเราก็จะอัปเกรดกันดีกว่านะครับเมื่อเลเวลสามสิบแล้วเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติเป็นยังไงบ้างนะสำหรับทางด้านของเอ่อ skill แรกนะครับที่สัตว์เลี้ยงจะเปลี่ยนเป็น booster นะครับและส่วน skill ที่สองนะเป็น skill ทางด้านของ item นะฮะ skill ที่สามก็จะเป็นทางด้านของ Racing นะครับ แล้วส่วนต่อมานะเมื่อเราอัปเกรดมาแล้วนี่ร่างร่างเลเวลที่สามอ่ะทุกคนดูนะคือเท่มากนะครับส่วนตอนนี้นะก็จะมี skin ของมันด้วยนะครับ Bloodthirsty Wolf นะครับเป็นสัตว์ หมาป่าคาบดาบอ่ะนะฮะคือบอกเลยว่าคือเท่มากๆนะเหมาะสำหรับพวกเราเลยนะครับแล้วก็ skin หรือว่าสำหรับใครที่ไม่มีตังค์ซื้อ skin นะก็ไม่เป็นไรนะเอ่อในร่างของ Adult นะครับคือมันจะเท่อยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามี skin นะครับก็จะเพิ่มคุณสมบัติ skill ที่สามนะเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับก็ถ้าใครมีเพชรอยู่เหลือๆเลยนะเออก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับตอนนี้ก็จะมีแพ็กเกจอยู่นะครับที่จะซื้อพร้อมชุดลูกเลยนะนี่นะสำหรับทางด้านของ skill แล้วก็ skin นะครับนี่ Bloodthirsty Wolf นะครับนี่หมาป่าคาบดาบนะครับ มาครับเดี๋ยวในส่วนต่อมานะครับก็คือการเล่นนะครับเรียกได้ว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้คือทำเวลาได้ดีมากนะฮะยิ่งเอาสัตว์เลี้ยงตัวนี้มาเล่นคู่กับ Divine Wind นะครับทำให้สัตว์เลี้ยงตัวนี้มีประสิทธิภาพที่สูงมากๆแล้วก็ทางด้านของ N-Tank เนี่ยคือเพิ่มขึ้นมาทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะในทุกวินาทีนะครับทำให้ในบางด่านเนี่ยคือในช่วงแรกเราไม่ต้องเก็บ N-Tank ให้มันเต็มนะฮะก็ต้องมาดูกันว่ามีด่านไหนบ้างนะฮะที่ทำให้ผมเนี่ยมี New Record ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะสำหรับการรีวิว Greedy Wolf นะครับคือได้เห็นแต่ละด่านแล้วเนี่ยคือบอกเลยว่า ต้องลองเอาไปใช้กันดูนะสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้แล้วก็ถ้าใครมีเอ่อ Divine Wind อยู่ด้วยนะครับบอกเลยว่าการทำ New Record เนี่ยคือเป็นเรื่องง่ายไปเลยนะสำหรับการที่เราใช้ Greedy Wolf ตัวนี้นะครับเป็นสัตว์เลี้ยงอันดับหนึ่งของเมตาเลยนะครับคือ สามพัน เพชรอ่ะคือคุณลงทุนไปเลยนะเพราะว่าในสัตว์เลี้ยงตัวนี้คือกว่าจะมันเอากลับมาขายเนี่ยก็ยาวนานอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าในเซิร์ฟจีนเนี่ยคือก็ผ่านมาไม่กี่เดือนนะครับเพิ่งลงขายไปนะก็ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่มีงบเนี่ยคือจัดเลยนะสำหรับ Greedy Wolf นะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีจำกัดอีกนะคือมีเพชรอีกนะครับซื้อ skin ไปเลยนะเพราะว่ามันสวยมากนะสำหรับ skin คาบดาบตัวนี้นะครับ Wolf คาบดาบตัวนี้นี่นะ มีดาบสีแดงด้วยนะเป็นเอ่อเรียกได้ว่าเป็นไฟแล้วกันนะครับสำหรับนี่ Bloodthirsty Wolf นะครับก็เป็นไงกันบ้างนะก็บอกกันด้วยนะว่าใครที่ลองแล้วนะคือดีแล้วก็ใครที่ลองได้ New Record นะก็สามารถบอกกันได้นะครับก็อย่าลืมนะในวันนี้นะครับสำหรับ ยี่สิบเอ็ด Sep นะเจอกับนี่ซินนะ Asian Cup สองพันยี่สิบ นี้นะครับร่วมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถึงจะแพ้นะหรือว่าชนะนะครับก็มาถึงจุดนี้ก็บอกเลยว่าคือมาไกลแล้วนะครับก็สำหรับยี่สิบเอ็ด Sep คนนี้นะคือเก่งมากๆนะครับทุกคนก็ได้เห็นผลงานของเขาแล้วนะก็อย่าลืมเข้ามาเชียร์กันด้วยนะวันนี้นะครับบ่ายสามโมงคือเป็นคู่แรกอีกนะเป็นเหมือนเดิมเลยนะเป็นคู่เปิดพิธีนะครับต้องมาดูกันว่าเขาเนี่ยเอ่อยี่สิบเอ็ด Sep เนี่ยคือจะ rematch แล้วก็เอาชนะได้หรือเปล่านะครับแล้วก็อย่าลืมนะมาลุ้นกันนะครับในวันนี้ว่าใครจะได้เข้ารอบในรอบ final นะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับก็อย่าลืมเข้ามาร่วมส่งกำลังใจเชียร์กันแล้วก็เชียร์ใครนะไม่ว่าจะเป็นหยุนหายนะหนิงชิงนะอีกัวเหรินนี่ซินนะว่าใครจะเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับก็มาเชียร์กันได้นะครับในสำหรับรายการ Asian Cup สองพันยี่สิบ นี้นะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด และวันที่ สิบสาม วันนี้นะครับก็รอดูกันได้เลยนะครับบอกเลยว่ามันจริงๆ